มองข้างหน้าอย่างเดียว
อ่าโอเคอ่ะ แบบทำงานวันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างกับรางวัลแบรนด์
ครับ
จี คิว
โอ้ก็ appreciate ขอบคุณก่อน เพราะว่าจริงๆเขินนะครับ
อืม
เวลามีคนให้รางวัลเราไม่ว่าจะในฐานะอะไรก็ตาม แต่ว่าวันนี้เป็น Entertainer of the Year
อ่าฮะ
เรารู้สึกเขินก่อน แต่ก็ขอบคุณมากๆเอ่อกับทาง จี คิว แล้วก็พี่ๆที่เห็นถึงสิ่งที่เราพยายาม
อืม
ทำในวงการบันเทิง คืออย่างที่ผมเคยบอกอะว่าผมอยากจะเข้ามาวงการบันเทิงเพื่อแบบ
อ่าฮะ
give take แบ่งๆความสุขกันกับคนที่เข้ามาในชีวิตเรา
อืม อ่า
ในวงการบันเทิงมันเป็น หนทางหนึ่งที่ทำให้คนได้รับความสุขนั้นน่ะได้กว้างขึ้น ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
มายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการบันเทิงไทยคึกคักขึ้นมาเป็นช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเป็นช่วยรันวงการบันเทิงในฐานะที่เป็นคนในวงการบันเทิงมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ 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 อุ้ยดีใจเวลาจริงๆเวลามีคนบอกว่าเราเราเป็นส่วนหนึ่งในวงการไหนก็ตามที่ทำให้วงการนั้นดีขึ้นคึกคักขึ้นมีความสุขขึ้นเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นสิ่งที่เราก็ ดีใจอะครับ
อ่า
แล้วแล้วที่สำคัญ ต้องขอบคุณวงการบันเทิงด้วยและขอบคุณพี่สื่อแฟนคลับทุกคน
อืม
audience ทุกคนจริงๆ มันคือการส่งต่อคือมัน give take อะครับเหมือนลูกข่ายแห่งความสุขอะมันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่วันแรกถึงวันเนี้ย
อ่า
พลังงานพลังงานในการสร้างงานดีๆมันมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเรื่องพวกนี้ประสบการณ์ระหว่างทาง
เนี่ยรางวัลที่เราได้รับในวันนี้มันมีแรงมันเป็นแรงทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานในวงการมากน้อยขนาดไหนมาย
จะมีคอนเสิร์ตเพิ่มเลยไหมคะ มันมาจากความสำเร็จคอนเสิร์ต
ก็ อย่างแรกก่อนมีมีกำลังใจ ขึ้นครับเรื่อยๆจริงๆผมมีกำลังใจเรื่องเล็กๆก็มีเรื่องใหญ่ๆก็มีอันนี้มันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยแหละกับกับคนที่ให้รางวัลเราก็เป็นพลังงานที่ดีครับ
อืม อืม
ส่วนเรื่องคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเองก็ อยากมีครับอยากมี
อืม
อยากมาดูไหมต้องถาม
อ่า
น้องๆพี่ๆเพื่อนๆอยากดู
อ่า
อยากดูค่ะ
อ่ะอยากดูใช่ไหมครับ
ได้ถามแฟนคลับบ้างยังครับว่าเขาอยากดูไหม
เคยถามเคยถามเขาก็อยากเขาอยากให้จัดจริงๆเดี๋ยวถ้าสองพันยี่สิบปีหน้าสองพันยี่สิบ
เออ ยี่ห้ายี่ห้าลูก
สองศูนย์สองห้าเนี่ยเดี๋ยวก็ก็จะลองคุยกันดูว่า
อืม
มีอีกดีไหมอะไร
แสดงว่ามายก็มี plan อยู่ในใจเหมือนกันว่าเอออาจจะมีคอนเสิร์ตอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าตามถ้าตามตรงเลยผมแอบแบบคิดคอนเซปต์คิดอะไรของคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ่าฮะ
จะมี
มัน
ล็อตว่างจัดใช่ไหมคะ เดี๋ยววันปีหน้า
โอ้เออแต่แต่เรื่องเวลาไม่แน่ใจเพราะว่าปีหน้าจะมีเรื่องชาย
อืม อ่า
ชายชาย
ใช่ที่จะต้องเริ่มโปรเจกต์นี้หน้าเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า มันอยู่ในช่วงเอ่อ pre-production แล้วช่วงปีหน้าช่วงถ่าย
อ่า
แล้วก็ช่วง on
อืม
ก็ต้องมีคอนเสิร์ตของ ของทางทีม
อ่าฮะอ๋อเออมีคอนเสิร์ตรวมของทีมด้วย
อะไรเงี้ย ใช่คอนเสิร์ตเดี่ยวเลยไม่แน่ใจว่ามันจะทันไหม
อ่า
แต่ถ้าทันได้ก็ดี
แต่เรื่องสุขภาพนี่คือตอนนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
มั่นใจครับ
เป็นไงบ้างอัปเดตอาการกันนึงเป็นไงบ้างหลังจากผ่าแล้ว
มั่นใจครับ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอาการเข่ายังวิ่งไม่ได้
อืม
ยังออกกำลังกายหนักไม่ได้แต่ว่า
อืม
ไม่แป๊บๆระหว่างคืนละ
อ่า
สบายครับ
คุณหมอยังต้องให้ระวังอะไรมากมายสำหรับเรื่อง
ระวังนักข่าวถามเยอะ แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
<laughs> ออกกำลังกายได้หรือยัง
แซวเล่นพูดเล่นพูดเล่น ห้ามวิ่งอย่างเดียวกับห้ามบิด
<laughs> อืม
คือตอนนี้มันเหมือนกระดาษที่แบบติดกาว
อ๋อติดติดกาวไว้
ติดกาวตาช้างมันอาจจะโอเคมันแห้งแล้วแหละแต่ว่าอย่าไป twist มันเยอะเขาขอติดกาวอีกรอบนึงให้ร่างกายมันสมานแผลตัวเองครับ
อืม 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 ก็ต้องระวังสุดคือเรื่องอะไรเรื่องการ เล่นเดินเวลาเดินต้องระมัดระวัง
ความเร็ว
หรือว่า
เอ่อห้ามบิด
ห้ามบิดเข่า
ห้ามบิดห้ามงอใช่
อ่าอ๋อ
อืมห้ามบิดห้ามงอ
มีเผลอบ้างไหมคะ
มีสิครับมีจริงๆมันยังนั่งขัดสมาธิไม่ได้
<laughs> เออ
ยังนั่งแบบอะไรนะเทพบุตรเทพธิดาข้างหน้า
เออ
ก็ก็มีไปไปถวายสังฆทานวันก่อนก็อึกหนึ่งก็เจ็บก็ต้องค่อยๆค่อยๆบอกตัวเองว่าอย่าเพิ่งลงน้ำหนักมาก
อืม
เพราะเวลาถ้ามันฉีกใหม่มันก็อาจจะ
อืม
แล้วตอนนี้ยังกายภาพบำบัดอยู่ไหมคะ
ยาก ครับ กายภาพบำบัดยังไปครับ
อ่ายังทำอยู่
แต่ว่าแอบโดดนิดหน่อย
อะ
อ่า
แอบโดดนิดหน่อย
อ๋อก็คือสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังเหลือนี่ก็คือกายภาพใช่ไหมคะ
จริงๆสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของร่างกายซ่อมตัวเอง
อ่า
จริงๆเอ่อประมาณสองเดือน ประมาณอีกเดือนหนึ่งอ่ะต่อจากเนี้ยที่ที่เอ่อ ห้ามวิ่งห้ามขาบิดอ่าอะไรอย่างเงี้ยห้ามซ่าเกิน
คิดว่าอีกกี่เดือนกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆหมอบอกไว้ไหมฮะ
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะอีกสักเดือนหนึ่งครับสี่
อืม
ทันชายพอดีทันถ่ายชายทันคอนเสิร์ตสิ้นสิ้นปีของค่ายพอดี
อ่าฮะ
อ่ะขายของแล้วละกันก็มี
อ่า
มี countdown party ของ
เออเขาดาวปาร์ตี้ปีนี้เป็นไงฮะ
มี countdown party ทุกปีปีนี้ปีนี้คอนเซ็ปต์เรียกว่า
งั้นเนี่ย
Rock and Loud
อ่าเรากันลา
แล้วจะตีความครั้งแรกผมได้ยิน
อ่า
Rock and Loud ผมผมตีความเป็น Rock Rock คือ energy Loud คือ Loud อ่ะไทยบ้านอ่ะเซิร์งอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อ่าแต่ว่าคนอื่นอาจจะตีความเป็น Rock and Round คือ
อ่าอ่า
หนักๆอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงมันต้องไปดูในงานจริงๆมีคอนเสิร์ตของพี่สิงโตนำโชคมีของเกสโนวาแล้วก็ทีริเบิร์ด
อืม อืม ของคนอื่นไม่ต้อง
แล้วก็มีของ
อ่า
เด็กๆน้องๆในทีมก็มีมีโชว์บ้าง
อืม
อ่า
ครับ
ของคนอื่นไม่ได้แต่ของมาจะมีอะไรโชว์อะได้ข่าวว่าจะทำอะไรนะเรียนกีตาร์โชว์หรือไง
อยากดูอะไรครับที่ไม่ใช่กีตาร์
อ่า <laughs> ไม่มาจะทำอะไร
มีอะไรอยากเป็นพิเศษ
อยากเห็นพี่มายเต้นอ่ะ
มีเออ
เต้นอีกแล้วเหรอ
อ่ะอ่ะจะได้รู้ว่าแข็งแรงแล้วไงแบบว่าแข็ง
ไมเคิลแจ็คสันนี่ยังไม่ยังไม่เข็ดเลยครับ
ได้อีก
ได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูแต่คอนเสิร์ตถ้าสมมติพูดถึงเรื่องเต้นถ้าคอนเสิร์ตหน้ามี
อืม
จะลองถามแฟนๆดูว่าเฮ้ยอยากเห็นเต้นอะไร
อ่ะ มายเต้นไหม
อันนี้เต้นแบบ จริงๆจังๆอีกแบบหนึ่งละ
จะอ่า จะเป็นไมค์ T-Pop
เออก็อ่าตอนนี้กำลังมาแรงไงพี่มาย
<laughs> เออ เออ
ก็ต้องลอง
ต้องมา
ได้แบบว่า
ดูจริงๆมี reference อะไรที่แบบ
เออ
น่าสนใจส่งส่งมาให้ดูได้เพราะผมแอบดู
อืม
Twitter จริงๆผมเป็นคนเข้าไปดู Twitter เรื่อยๆทุกวัน
อ่า อืม
แต่ความพร้อมเราก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ฮะ
ของเข่า
หมดเวลาแล้ว
นอกนั้นก็โอเคแล้วครับ หมด
แต่ว่า
โอเคฝาก
เวลาแล้ว
เอา
ปีใหม่
ฝาก
งั้นฝากผลงาน
จะได้เห็นพี่
โอเคก็ใกล้ปีใหม่แล้วอย่างแรกสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากับทุกคนนะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะได้อุ๊ยล่วงหน้าไง ออกล่วงหน้า
เอาลงเอาลงหน้า
<laughs> แล้วก็ Merry Christmas ล่วงหน้าเพราะว่าจริงๆเผื่อว่าบางคนพี่ๆตรงเนี้ยหรือว่าคนที่ดูอยู่อาจจะไม่ได้เจอกัน
เราจะไม่ได้เจอพี่ใหม่
แล้วก็ขอให้เป็นเป็นสิ้นปีที่มีความสุขมากๆครับ รวมถึง ปีนี้จะมี Countdown Party ของทาง Be On Cloud เหมือนเดิม ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ ถ้ามีโอกาสไป enjoy กัน แล้วก็ปีหน้าได้เจอผมอโปแล้วก็ทั้งทีมของชายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ ถ้ามีคอนเสิร์ตเดี่ยวฝากด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเก็บ insert ก่อนนะคะ
ให้ insert ก่อนเดี๋ยว